เฮ้ยเจอคนหนึ่ง
เกินไงวะ
อ๋อต้องทีมใครอ่ะ
พี่โต้งทีมพี่โต้งดิ
Subscribe to my channel.
โทษ
เลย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 
ไม่น้ำเหลือวะ
น้ำเหลือเอาไปขาย
น้ำเหลือ
ยิงไอ้ตรงนี้
ชนเสา
หลังเปลี่ยนมาเล่นวันอาทิตย์ดีกว่าจะได้ไม่ชนเสา
เฮ้ย หลังๆไม่พากแล้วไอ้ที่คอเจ็บแล้ว
ช่วย เมื่อกี้ทำไม่ได้กับนั้นนอนยก เหมือนจะไม่เห็น
น่าจะทันอยู่
พี่โต้งดังฟึดดังฟึดเหมือนปลายผม ไหวเล็กน้อย หาที่เขาครับ เข้าไป บอสถึงจริงเลยบอลเซฟบอล หมอเอกเล่นหลัง
พี่กับตันซายทำไมเล่นทีมนู้นไม่เห็นเล่นเร็วขนาดนี้เลย
สายกล้าแต่ลบนั้น วิทย์
นันวิทย์เอาเหี้ยลืมหันไปแล้วหรือหันกล้องเงี้ยหรือหันกล้องอีกแล้ว
เต้ลั่นไปหน่อยลั่นไปหน่อย โอ้ย คอส
ตัวนี้นะตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
มันเร่งสปีดไวครับ
ใช่แรงมันดีแรงมันดีเจอหมอเอกเอาอยู่ หมอเอก นี่เจอหมอวิทย์
หนึ่งกันที่เราเป็นมาเต้ อีกทีนึง นิว
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้ยใจติดเฉยเลย จิ้มไม่ได้ยังสวยอยู่
เอาไปทิ้ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย แย่งกันเฉยเลยลูกนี้
เขาต้องจับทั้งไฟเดียวกันและตรงข้าม
นี่อะไรอ่ะดับไปใช่ป่ะ
เดี๋ยวดับไฟแป๊บนึงแล้วก็เปิด
เพราะเราเด็กสวยเหรอ บอก
พี่ผู้หญิงก็บอก
นิวไปที่บอล บอลมองหน้าโยนขึ้นไป
เอ้ย
พี่ต้อง
เราไม่กดเวลาด้วยลืมไปดูเวลาเองแล้วกันจะหมดเลขไหน
เมื่อกี้เหลือเมื่อกี้จากเราน่าจะไม่ถึง5 นาที
น่าจะประมาณ3 นาที เล่นสัก8 นาทีพอ หมด
10เลย
10เลยเหรอ หวานเจี๊ยบ
ไม่มีใครต่อ
โอเค
น้ำในใจ
ได้
มีเหรอ
มีเหรอ
ไม่รู้เราเล่นเต็ม
เราเล่นเต็มไป เราเหลือเวลาถ่ายรูปไปเพราะที่
นิว กลางไม่มี เต้เต้ครับ
นะ ดับไฟต่อคืออะไรวะ
ดับไฟก็คือต้องพอสิ
ชีวิตจับหนึ่ง
ไม่ดับไฟแล้วพอเลย
โอ้โหติดท็อป
ตอนนี้มันเกินแล้วไง ก็เนี่ยเกินเนี่ยเขาปล่อยเกินมาแล้วเนี่ย
ตัวอย่างเมื่อกี้เกินแล้วนะ มาที่ บอสโอ้โหทางวิทย์ไปแล้ว โยนไปเต้เต้หือ ไหน อ๋อใช่อันนี้คือเลยไปหนึ่ง
อะไรนะ
ก็สักประมาณ3 นาทีประมาณ2 หลัง
คืนได้ถ้ายังไม่กินอ่ะ นะเด็กไม่กินน้ำเลยเหรอ
แกะหรือเปล่าล่ะอ๋อ
ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะ
อันนี้ก็หมดแล้วอ๋อเอาข้าวขวดนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้คืนแต่ยังไม่แกะ
คืนไปก็ได้
นิวมาเต้เต้เต้โอ้โห สมชาย
นี่ธรรมชาติทำไมไม่เล่นเร็วอ่ะ
เมื่อกี้คือเร็วแล้วนะ
ไอ้ที่ทำเป็นทีมเราชอบเล่นเร็ว
เร็วไปไหนแย่งเพื่อน แย่งกันเตรียมโอ้ยโหแต่พี่ทับ เต้เต้
เอ้ยหมอเอก หมอเอกไอ้เหี้ย
โอ้โหเซฟ
ลืมถ่ายอีกแล้วลืมถ่าย เอาเต้เหรอ
หมอเอกอยู่หลังวันนี้
เอ้าไอ้เหี้ยดูผิดคน จำไม่ได้ละจำใครไม่ได้ละ
ได้หมอเอกเล่นหลังแน่นมากเลยอะ ตูดนะแน่นมากเลย
ตูดแน่น อย่างอื่นไม่แน่นนะ
ไป
เฮ้ยตัวนี้ไม่ผ่านหมอเอกหรอก
มันนี้แน่นมันนี้แน่น แต่แบบยัด ต้องตับได้แต่ไปที่เต้ เต้คืน ไปแล้วครับ โอ้โหเซฟครับ โอ้โหชมมาเมื่อกี้ ยังไงแหม ได้จะมุมอยู่โดยที่นิว มองในต้องอยู่ 2-2ชีวิตดึง ปิดครับ โอ้โหหมอเอกวันนี้แน่นมาก
โอ้ยหมอเอกไอ้เหี้ยลืมถ่ายลูกนี้
วันนี้แน่นวันนี้แน่น
ลืมถ่ายด้วยไอ้สัตว์
โอ้โหข้อมือสวยๆมาที่เต้ เต้ สองขามีพี่ต้อง ใหญ่กว่า กล้าได้พี่ต้องถือไว้
เจอหมอเอกต้องเสร็จหมดทุกคนอ่ะไอ้เหี้ยหมอเอกไปยืนทำอะไรตรงนั้นนะ
เติมเกมบุกเติมเกมบุกอยู่
โอ้โหรีบ
หมอเอกไปหน้าประตูแล้วนี่เข้าสวน ยังไง
โอ้โห
ตรงนี้
พุ่งบวกแล้วพุ่งบวกแล้ว
เอาเข้ากล้า
ชีวิตคนเดียวเอาอยู่ แต่ตัวนี้วางบอล
ยิงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่เขาว่าเป็นตัวทีมชาตินะที่นี่
มาแต่เขาไม่มี speed แต่อย่าให้เขาพลิกตัวนะ
สวย
วันชู ก้าวลูกนี้
เหมือนไม่รู้จักกัน
เหมือนตามกระโดดหลบแล้ว
ไอ้เหี้ยยิง
จนได้
ลิซิดวงแตก
เราบอกเดี๋ยวบอกหมดเวลาเอา นี่ เอาลืมใส่แล้วกู ให้อีก2 นาทีนี่มาดูนี่อีก2 นาที
นี่05
ให้2 นาที
บอกเลยสองหลัง
เฮ้ย โลโซไม่ได้สองหลังไม่ได้ มันดูแบบไม่เท่
ไม่ใช่ professional
โอ้ย ถึงหลังว่า
ยัง2 นาที
เต้เล้งหมุน โอ้โหเปลี่ยนทาง
โอ้โหลูกนี้ไอ้เหี้ยสกัด หรือว่ายิงวะเนี่ย
ยิงแต่ได้
โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ครับประธาน ปื๊ดเลยปื๊ดเลย ขยี้เลยเมื่อกี้
เล่นเร็วแล้ว
เฮ้ย เกมเร็วเกมเร็วอีกแล้ว เริ่มแล้วเริ่มเกมเร็วแล้ว
จะเล่นเร็วพี่โต้งยังไงดัง
ที่ไม้นี้ติดอยู่
ตรงบอล หน้านี้หมอเอกชิปเข้าไปถึงว่าล่ะ
ดูถึงชายหรอกดูถึงชายหรอก แล้วกูว่า
นาทีเดียวนาทีเดียว อีกนาทีเดียว
ขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยโกขึ้นแล้วโกขึ้นแล้ว โกกูไม่สนใจใครด้วย
เพื่อนเห็นหรือเปล่า
ไม่ได้บอกใครด้วยโกกู
ทีมเหมืออะไรทีมเหมืออะไรเงี้ย ทีมเหมืออะ
ถูเตะขาพี่โต้งแน่นอนเมื่อกี้ ลูกนี้เดาได้เลยไม่ต้องเดายาก
ที่ผ่านแล้ว ที่ผ่านแล้วตรงนี้
30 วิ
โอ้ยยังไงใหญ่กว่า หมุนเข้าไป
สวยว่ะ ดีเลย ดีว่ะ
10 วิ
9 8 7
Oh my god
5 4 3 2 1 0
หมดเวลา
ก็ปิดพอดีเลย
Subscribe to my channel.